harbor land ต้องเต้นยังไงอ่ะพี่ภูเต้นเร็วสุดปังเร็ว ไหนเต้นก่อนเร็วๆไม่งั้นพี่เขาไม่ให้เข้านะเดี๋ยวเอาวิดีโอให้พี่เขาดูหันมาทางนี้ หันมาทางโทรศัพท์แม่เร็วไม่มองอ่ะ ไหนพี่ภูกับพิมใจข้างหน้า ก้มลงไปสิพิมใจหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอกลัวเหรอพี่ภูกลัวเปล่า จะแบล็กช่วยพี่ภูหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะวันนี้เรามาที่ไหนคะ พี่ภูหันมาก่อนวันนี้เราจะมาเล่นอะไร จะไป harbor land แต่ว่าตอนนี้เราพอดีเรามาอยู่ที่ซีคอนบางแคใช่ไหม เรามีงานอะไรนะไอ้เต้าอะไรนะ น้องตัวขาวกับไอ้เต้าสีดำใช่ไหมลูก นี่ค่ะมีงานสัตว์นะคะ นี่มีกระต่ายสีดำพี่ภูมานี่พี่ภูมาอยู่กับเจเจลูก ไปดูตัวอะไรเร็วลูกมีเต่าด้วยเนี่ยมีเต่า นี่มีเต่าเต่าญี่ปุ่นเผือกอยู่นี่นะคะ อันนี้มีตัวอะไรครับพี่ภูบอกหน่อยตัวอะไรครับนี่ไงตัวตะภาพ ตะภาพกับเต่ามันต่างกันยังไงนะป๊ากระดองไม่เหมือนกัน ใช่ไหม
โอ้โหได้เหมือนกันด้วยเหรอ
อันนั้นมันหางมันอยู่ลูก พี่ภูจับมือเลยลูก นี่แล้วก็มีกระต่ายขาวนะคะ กระรอก เดี๋ยวก่อนเด็กจะขึ้นไปเล่น harbor land เราเลยมาดูกันนะใช่ไหมพี่ภูมาดูหนูเลยพี่ภูมีหนูหนูตัวใหญ่เลย
มีแฮมสเตอร์หรือเปล่า
หนูมีหนู
มันจะหนูแรดเผือก
หนูอะไรอ่ะ เขาเขียนว่าหนูอะไร
มันเหมือนหนูตะเภาไงเนาะ แต่พอจริงๆมันเป็นเรื่อง
หนูแรดเผือก
แรด
พี่ภูก็ไม่กลัวเลยเนาะ
อ่ามาทางนี้มีอะไรมีจระเข้มาดูเลยมีจระเข้เผือกเนี่ยมีงูเหลือมด้วยนะพิมพ์ใจ งูเหลือมเผือกอ๋อเขาเป็นเขาเป็นชื่องานอะไรนะพิมพ์ใจน้อนน้อนสีขาวใช่ไหมน้อนสีขาวกับไอ้เต้าสีดำใช่ไหม
เฮ้ย
งูเหลือมเผือก นี่มีจระเข้เผือกด้วยนะ
มองไม่เห็น
ไม่มีนี่มีป่ะมองไม่เห็นอ่ะ มีไหมอ่ะ อ่ะมีม้าด้วยลูกมีโพนี่ด้วย มีป่ะ นี่ไงพิมพ์ใจอยู่นี่ นี่จระเข้เผือกอยู่นี่ค่ะ
มามา
โอ้ยมีจระเข้เผือกด้วยอ่ะพี่ภู นี่มีจระเข้เผือกเพราะว่าเขาเป็นงานน้อนสีขาวกับไอ้เต้าสีดำก็เลยมีแต่ตัวสัตว์นี่มีโพนี่ด้วยนะคะมีม้าแคระ มีม้าแคระด้วยไปดูอ๋อมีสัตว์แปลกๆเยอะเลยเนาะ มีเม่นขาวด้วยนะคะ
ทำไมมันตัวใหญ่จังอะแม่
นี่เม่นมันคือเวลามันเวลามันจะสู้มันทำทำยังไงมันทำอะไร
มันจะปล่อยปีกมันหนูนึกว่ามันตัวเล็กๆแม่หนูนึกว่ามันตัวเล็กๆมัน
มันจะพองขนขนมันจะแข็งมากเลย โอ้เม่น มันหลับอยู่นะคะเนี่ยเม่นขาวเนี่ย ขนมันดูเหมือนไม่มีอะไรเวลามันโมโหขนมันจะแข็งขึ้นมา มันจะใช้ขนเป็นอาวุธนะลูก
คนเหมือนไม้กวาดเลย
ใช่ นี่เขาก็มีโมเดล
อุ้ยอันนี้สัตว์โดนสตาร์
ใช่นี่สาบโดนสตาร์ฟไว้แต่พิมพ์ใจเข้าไปถ่ายรูปเร็วหันหน้ามาเร็วลูก
เนี่ย มาที่นอนอ่ะ
นี่นะคะมีม้าดำด้วยสวยมากตัวใหญ่มาก โอ้ม้าตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่ตอนนี้เด็กๆกำลังสนใจกับสัตว์สตาฟนะคะมีหมูป่านี่หมูป่าตัวจริงๆเสือโคร่ง เสือดำ
แขนหมีกับแขนเสือลูก
แล้วก็มีหมีฟลามิงโก้เพนกวินแล้วก็เลียงผานะคะ นี้เป็นโซนไอ้เต้าสีดำแล้วนะคะเริ่มจากนี่มีม้าม้าตัวใหญ่ๆเลยสีดำแล้วก็มีกระรอกสีดำ แล้วก็มีแมวดำค่ะ
อินโดนีเซีย
พิมพ์ดำไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ดำคนนี้ขาวมีไก่ดำอินโดนีเซียด้วยนะคะอ่ะเดินไปดู มีอะไรอีกโอ้ยนี่ไก่โปแลนด์ดำเออนี่สวยจังเลยอ่ะ อันนี้อะไรคะลูก อันนี้ไก่ต๊อกดำ
โอ้โหอ้วนมาก
อ๋อไม่เคยเห็น
อ้วนมากเลยแม่ดูดิ
อืมคอเล็กนิดเดียวเอง นี่นะตรงนี้มีอะไรคะตรงนี้เป็นสีดำตรงนี้เป็นน้อนสีดำนี่มีหมาดัลเมเชียนด้วย
ใช่เหรอแม่
นี่อะไรคะพิมพ์ใจพาดูนี่ตัวอะไร นี่พิมพ์ใจมาดูหนูเนี่ยพิมพ์ใจมาดูหนูฮิปโปดิพิมพ์ใจ อันนี้ตัวอะไรเม่น พิมพ์ใจมาดูหนูดิ พิมพ์มาดูหนูไม่เหมือนหนูเลยเต็ง หนูฮิปโปดำ
หมาหมูเหรอ
หนู ป้ามาดูเลยหนูอะไรอ่ะ เหมือนหมูย่อส่วนเลยหนู
หมูเหรอ
หนู
หนู
หนูฮิปโปดำเนี่ย หน้าเหมือนหมูเลยเนาะทรงเหมือนหมูเลยอ่ะ
น่าจะหนูเป็นแฟนกับหมูมันเป็นแฟน
นี่ มีนกเรียนกเรีย
เฮ้ยอะไรอะแม่ มีคนไม่รู้
นี่เป็ดอันนี้เป็ดปากดำ
คนไม่รู้เขาบอกว่าหนูหนูแคะหรือเปล่า
นี่พิมพ์ใจมาดูนี่ นี่นะคะงานอยู่ที่ซีคอนบางแคน้อนสีขาวกับไอ้เต้าสีดำสิบสองถึงยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา นี่มีดัมเมเชียนนะคะหมาลายจุดนะคะนี่เหมือนในการ์ตูนเลยพี่ภูเหมือนในนิทานของพี่ภูเลยมาดูเร็ว
โอ้มันเป็นหมาจริงเหรอ
สวยเนาะใช่หมาดัมเมเชียน พี่ภูเหมือนในนิทานที่พี่ภูเปิดไหมหนังสืออะ หมาลายจุดใช่ไหม นี่เป็นหมานะพี่ภู
อ๋อมีของเล่นแม่มันก็จะวิ่งไปดูดิ
ใช่ สวยเนาะ สวยไหมพี่ภูนี่ตัวอะไรเดี๋ยวแม่ไปดูอุ้ยนี่เต่า เต่าอัลบาด้า โอ้เต่าใหญ่ไหม
โอ้
พี่ภูไปนั่งบนเต่าไหม
เต่ายักษ์
โอ้ อ่าเดี๋ยวระหว่างเรารอไปเล่น harbor land เราทำอะไรดีกินแมคโดนัลล์กันไหม นี่นะคะมาได้ชื่องานน้อนสีขาวกับไอ้ต้าวสีดำสิบสองถึงยี่สิบเอ็ด
ไอ้ยำเร็ว ยำเร็ว
เรามาที่งานน้อนสีขาวกับไอ้ต้าวสีดำนะคะที่ซีคอนบางแคมีตั้งแต่วันที่สิบสองถึงยี่สิบเอ็ดพฤศจิ
หาไปเลยเดี๋ยวงานมีเดี๋ยวงานเจ็บไหม
อะไรนะครับเราจะมาเราจะมาที่ไหนนะ
หาไปเลยพาไปสวนค่ะ
อ๋อเราจะมา harbor land มันมีสวนสัตว์เราก็เลยดูก่อนใช่ไหม โอเคครับ ระหว่างรอเวลาไปเล่น harbor land เมื่อกี้ไปดูสัตว์มาแล้วตอนนี้เราทำอะไรคะ
กินไอติมค่ะ
กินไอติมพี่ภูได้กินไอติมไหมครับ
ตอนนี้เรา หาไปแล้ว
ยังไม่ได้เล่น harbor land เลยมัวแต่ทำอะไรอยู่
พอพอเด็กเด็กมั้ยพอเด็กเด็กบอกบอกว่าถ้าหาหมูก็มาได้ได้หาไปเลยเสียงใจเด็ก
อ้าวแล้วจะเลือกอะไรเลือกอะไร
ยังไม่สั่ง กาแฟ
มาไม่นี่เลย ไม่ไม่ถ่ายวิดีโอ
วิดีโออะไร
นี่ค่ะ
กินเป็นเหรอเชอรี่อ่ะ
เป็น
ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้วคะ
ที่ห้าหมดเลยค่ะ
นี่เขาบอกให้ถอดรองเท้าและสวมรองเท้าอ่ะเด็กๆเข้าไปเล่นเลยค่ะเข้าไปเลย ไปแล้วค่ะเด็กๆไปแล้ว ตอนนี้เด็กๆเข้ามา harbor land แล้วยังไม่เล่นสไลเดอร์เลยมาทำอะไรคะ มาเล่นต่อมาวาดนี่มาระบายสี
อืม
ยังไม่ทันเล่นก็เหนื่อยแล้วเหรอ
ทำให้หน่อยครับ
อ่า
ผมไหมครับ
สวยไหมครับ ไม่สวยเลยครับดำปิ๊ดปีครับ
แม่ชมแม่เอดีดีตาม
เด็กๆเดินเลยค่ะไหนหันมาหน่อยถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่ภูอยู่ไหนครับ พี่ภูภูหันหน้ามาหน่อย
มาหน่อยครู
ภู
ครูเร็ว
หันมาทางนี้สิมองมาให้แม่มองไม่เห็นหน้าพี่ภูเลยหันเร็วๆภูโทรศัพท์มา พี่ภูก็จะขึ้นเหมือนกันละโอ้ <laughs> โอ้ยหมุนหมุนหัวเวียนหัวแล้วโอ้ยเวียนหัวแล้ว
โอเคยัง
ไปเล่นอันนี้กันดีกว่าไอ้ที่เป็นที่แม่ชอบเล่นพี่ภูทำอะไรอยู่ก็อ่ะไปไปหาเจ๊เจ๊กันเจ๊เจ๊เล่นยิงบอลอยู่ไปเร็ว ทางนี้ครับทางนี้ครับ ไปเลยครับลุยเลยครับนี่ครับทางนี้ครับ อยู่นี่ครับพี่ภูครับ พี่ภูมาเร็วเห็นเจ๊เจ๊ยัง เห็นเจ๊เจ๊ยังเร็วๆวิ่งมาเร็ว อุ้ย เจ็บไหมน่ะเจ็บไหมลูก อ่ะให้น้องยิงบ้าง อันเดียวใส่อันเดียวลูก
อ่าครูใส่ไหมอ่าครูใส่นะ
อ่ะให้น้องกดทีนึงสิพิมพ์ให้น้องกดทีนึง
กดตรงนี้นี่กดตรงนี้กดตรงนี้
เล็งก่อนพี่ภูเล็งก่อนเล็งตรงลูกบอลนั้นน่ะเล็งลูกบอลตรงนั้นแล้วก็ยิง
อ่ะยิง อ้าวไม่
ไฟสิไฟขึ้นอันไหนกดอันนั้นลูก ได้แค่กี่คะแนนเนี่ย โอ้ยโตแล้วนะหมวย
โอ้ยแม่มันเป็นปลาจริง หรือเปล่า พี่มีปลาด้วยเหยียบได้ด้วย ปลาปลาจริงหรือปลาปลอมก็ไม่รู้
<laughs> สนุกไหม <laughs> ไป โอ้ สนุกไหมลูก เอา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 ผิดเหรอ <laughs> นี่พี่ภูกำลังใส่บอลขึ้นไปนะคะ อยู่บนนี้ เดี๋ยวพอมันเต็มมันจะถล่มลงมาใช่ไหมคะพี่ภูครับ กำลังเล่นมายากลอยู่ค่ะ บอลลอยได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยไม่มีอะไรนะคะลอยได้เลยนะคะ
พี่ภูทำไร
ทำไมมาเบาจังอ่ะ สนุกไหม มันเล็กเหรอ จับดีๆเดี๋ยวตกลูก
น้องลากขึ้นไปเก็บน้อง
โอ้ยพี่ภูเก่งจังเลย จับแน่นๆลูก โอ้
แล้วน้องขึ้นไปหา
น้องจะขึ้นไปเล่นอีก
อ้าวเหรอไป
พี่พิมพ์ใจบอกน้องต้องจับด้วยนะเมื่อกี้ พี่ภูจับเอาไว้นะลูกจับเอาไว้นะโอเคจับแน่นๆไว้ลูกโอเค <laughs> สนุกไหม สนุกไหมลูก
จับเอานะ
เออจับเอาไว้แล้วกลัวไหม
ได้เลย
เอาอีกไหมพอยัง พอเลย โอ้ยเจเจก็มาระวังหลบเจเจหลบหลบหลบโอเคไปเลย ได้ไหมพี่โพพี่โพขายข้างหนึ่งขึ้นไปเหยียบสิลูก เอาเหมือนเจเจสิ ไขกลับมาเร็ว เอาขาขึ้นด้วยเร็วพูเร็วโอ้โหนอนอย่างเงี้ยโอ้โหเต้นบีบอยเลย โอ้โหโอ้โห
วันนี้เราขอขอตัวไปไปลาไปเล่นรถจับ
ไอพี่ภูอย่าลืมอะไรครับ
พี่ถูกต้องจะทักทักทักกดนะกดกดไลค์กดแชร์พวกเรากดแชร์กดแชร์กด
เป็นยังไงเด็กๆปิดท้ายด้วยอะไรคะ ปิดท้ายด้วยอะไรคะ เด็กๆปิดท้ายด้วยอะไรกันคะตู้อะไรคะ ปิดท้ายด้วยตู้กาชาปองนะคะเด็กๆหลังจากเล่น harbor land แล้วก็ยังจะมาปิดท้ายด้วยตู้กาชาปองหน้าห้องน้ำนี่ กดอะไรเลือกตัวอะไรมา
เรื่องนาฬิกา
ออกมานะครับ
Star Wars เหรอ
โอ้โหเป็นแคทบอยอ่ะ
นี่เด็กๆกดตู้นี้พี่ภูเหรอตู้อเวนเจอร์เป็นนาฬิกาครับโอ้โห ดีใจไหมครับขอบคุณครับป๊าป๊าก่อนเร็ว แล้วเดี๋ยวเจ๊ได้ไหมครับ อ่าเมื่อกี้เห็นแลกมาตั้งเยอะได้ยินเสียงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดคนอื่นเหรอ
ไม่ใช่ห้าเหรียญไง
อ๋อ
ฝั่งนี้แล้วกันฝั่งนี้มีอะไร
โอ้โหพี่ภูหลังจากเล่น harbor land แล้วยังมีอะไรอีกเนี่ย ได้อะไรมาอีกครับ
กาครับ
นาฬิกาครับ
อาอาเต้โอ้โอ้แม่เจ๊
แน่นเกินครับ
แม่เจ๊นั่นถ้าแม่ชนะนี่ให้โอ้โอ้โอ้เจ็บโอ้เจ็บ
เจ็บว่าเจ็บเจ็บอะไร
บ๊ะบ๊ะมันมัน
หนีบเนื้อหรือเปล่า
มันมันนี้ ทำบ้านทำไม่เป็นนี่
เท่มากเลยครับ
ไหนโชว์หน่อยครับ
แปลงร่างให้ป้าดูดิ
ไหนโชว์หน่อยครับ
เมื่อกี้คุณไม่จะเอารถ
อ่าไป
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ
Look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my